ก็เดินทางออกจากน้ำตกทีลอซูนะครับ ตอนแรกว่าจะไปค้างที่ดอยหัวหมด แต่ว่า เจ้าที่บอกว่าคนค่อนข้างพลุกพล่าน พี่น่าจะไม่ชอบนะครับ เราก็เลยแวะกินข้าวที่อุ้มผางนะครับ แล้วก็ตรงไปที่พบพระไปที่ดอยป่าหวายนะครับ แต่ว่าตัวว่าที่ดอยมันบรรยากาศมันไม่ใช่แบบสไตล์ที่พี่โกชอบนะครับ ก็เลยลงมาข้างล่างมาหาที่พักข้างล่าง ซึ่งได้ที่พักดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ใกล้ๆน้ำตกพาเจริญ วันรุ่งขึ้นเราก็ ตื่นแต่เช้านะครับ แล้วก็ไปถ่ายภาพที่ ดอยป่าหวายก่อนเลย นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่อะไรนะ
จุดชมวิวบ้านป่าหวายคีรีราษฎร์
จุดชมวิวบ้านป่าหวายคีรีราชนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของทางอำเภอพบพระนะครับ เขาก็ เข้ามาลึกเหมือนกันนะ จากทางเมนนะ ประมาณสัก10เท่าไหร่กี่กิโล
10 กว่าโล
10เท่าไหร่
10
16 กิโลได้มั้งประมาณนี้นะ
ประมาณค่ะ
แล้วก็ขึ้นเขามาแต่ว่าทางลาดยางเป็นทางปูนตลอดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็พยายามจะทำเป็นแบบ ที่ท่องเที่ยวแนวโฮมสเตย์
เป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น
เป็นแนวรีสอร์ทคล้ายๆทับเบิก
ใช่ค่ายภูทับเบิก
อ่าฮะ
ตอนนี้มันยังไม่เต็มแต่อีกสักพักน่าจะเต็มแน่นคล้ายๆภูทับเบิกเลย
น่าจะเต็มพื้นที่ ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็จากตรงนี้ไปมันก็จะเห็นแนวเขาทางด้านนู้นแนวเขาทางด้านนู้นพอใช้ได้อยู่
ใช่
ตรงจุดนี้นะครับเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ เช้าเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนกับช่วงหนาวจัดๆน่าจะมีทะเลหมอกนะครับ แต่ผมว่าน่าจะมาเที่ยวช่วงหน้าฝนมากกว่า อาจจะไม่คึกคักคนไม่เยอะด้วยนะครับ ก็จะมีที่พักจะเป็นกระต๊อบอย่างเงี้ยนะครับ ราคาที่พักรวมอาหารเช้าเย็นกับค่าที่พักหลังหนึ่งนะครับ ก็ตก 1,500 แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ตกประมาณ 150-300 แล้วแต่ตำแหน่งนะครับ มีห้องน้ำอะไรเรียบร้อย แต่ว่าก็ตามสภาพนะครับอยู่บนดอย ลมค่อนข้างแรงนะครับ ถ้ามาหน้าหนาวเนี่ยเตรียมเสื้อหนาวมาด้วยนะครับ หนาวแน่นอน แดดจัดมากนะครับ ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปจะเป็นพวกแปลงดอกไม้นะครับ และช่วงหน้าต้นหนาวเนี่ยผมว่าดอกไม้น่าจะเต็มนะครับ แล้วก็คนน่าจะเยอะมากๆเหมือนทับเบิกสมัยก่อน ไม่รู้
หญ้าหนวดแมว
ใช่เหรอ
หนวดแมวมั้ง คุ้นๆมันเป็นต้นไม้ไทยอะค่ะ
เออไม่ เออ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอสมอส
ใช่ แต่ว่าก็สวยนะครับลองดู นี่พื้นที่นี่มุมตรงนี้สวยนะครับ ถ่ายไปนี่
มาถ่าย
นะ
portrait ได้
ใช่นะครับมุมนี้สวยจะเห็นต้นไม้
เพราะว่าดอกมันแน่น
ยาวไปเลย
ค่ะ
เนาะ นี้เราแวะมาที่ น้ำตกพาเจริญนิดนึงนะครับ น้ำตกพาเจริญเนี่ยอยู่ใกล้ๆริมทางถนนใหญ่นะครับ เวลาที่เราขับรถ กลับกรุงเทพเนี่ยยังไงเราก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ไปช่วงเช้าๆนะครับ สายๆนิดนึงแสงมันจะเข้าน้ำตกนะครับ แต่ต้องไปช่วงน้ำตกเยอะๆ น้ำตกโอ้ยน้ำน้อยไปหน่อยฮะ เสียดาย ผมเคยมาตอนน้ำตกน้ำมันเยอะๆนะครับ มันก็สวยดีอยู่เหมือนกัน น้ำมันน้อยไปละ ตรงนี้นะครับ น้ำตกมันจะไหลมาจากบนเขานะครับ ด้านบน แล้วก็ไหลลงมา แต่ว่าน้ำต้องเยอะๆนะครับ พอน้ำเยอะปุ๊บมันจะเห็น เป็นแบบ สายลงมา มันจะสวย นี่น้ำมันน้อยไปแล้วครับ เรามาแวะจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นแบบคล้ายๆร้านกาแฟ แล้วก็ทำแบบ อะไรอ่ะ มีหุ่นมี
หุ่นยนต์เ
เป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ป็นชื่อไล่เตยวัน
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไล่เตยวัน
ไล่เตยวันนะครับ นี่ อันนี้ไล่เต
เตยวันเตยวันเตระยาวัน
ระยาวัน นะครับ ก็ในนี้ก็จะไปมีค่าเข้านะครับ คนละ 50 บาท แต่ว่าจะได้ส่วนลดค่ากาแฟกับอาหารนะครับ 20 บาท ลองเข้ามาดูนะครับ จริงก็เก็บค่าเข้าก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้มีค่า maintenance ก็จะมีแบบ
โหมี Transformer ด้วย
มีหุ่นยักษ์ Transformer เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในซิ นะฮะ แล้วก็ทำน่ารักทีเดียวนะครับ น่าจะเพิ่งเปิด นี่ Bumblebee Bumblebee นะฮะอันนี้เขา โบราณว่ามุดขา Bumblebee จะมีโชคนะครับ อันนี้ <laughs> มีรถไถด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นรถธรรมดาเฮ้ยอันนี้เขาเอาของจริงมาเชื่อมนะ
อันนี้มันเป็นไอเนี้ย BM อ่ะ
ครับรู้สึกว่าเขาจะเอาของจริงมาเชื่อมเลยนะครับตัวนี้ นะฮะนี่มีขารถไถมีโชคอัพ นะครับ มีคาน ล้อแม็ก มี เกียร์ มีอะไรเอ้ยนี่คือของจริงนะครับเนี่ย ไม่ได้ของปลอมนะครับเขาเอาของจริงมาเชื่อมกัน ทำเป็นหุ่นยนต์ Transformer นี่ BM นะครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็น เหมือนกันนะครับ นี่ มี camshaft ด้วยนะครับ โอ้นี่ทำจริงจังมากนะครับนี่ นะฮะ
เขาบอกว่าเป็นของสะสม
นี่มีเฟืองท้ายด้วยนะครับ นี่ นะฮะ
งานศิลปะ
นี่ดีนะนี่มีเพลาก็ด้วยนะครับ ใช้เพลาขับ บวกโช้คอัพ บวกลูกสูบด้วยนะครับ นี่ มีสายพานด้วย นะฮะโอ้ตั้งใจมากนะครับ อันนี้ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับ ถ้าเคลื่อนไหวได้ละฮาเลย นะครับ
ของจริง
ตืด นี่
อุ้ยเจ็บ
ร้อนสิ นะฮะสวยครับสวยให้ผ่าน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ด้านใน
อันนี้
อันนี้ไม่รู้ตัวไหนเมกาทรอนไม่ใช่
ไม่ก็ อันนี้ ไม่ก็ตังเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ นะฮะ
แต่ทำไมผอมจังเลย
อันนี้เขาสร้างจริงๆนะครับ
<chuckles>
ก็จะมี พวก หยก นะครับ หิน ในถ้ำนะฮะอันนี้เป็นหินจากถ้ำ เป็นหินควอตซ์นะครับ อันนี้ ของที่สะสมมันก็จะมีพวกนะฮะพวกรูปปั้นสัตว์นี้อันนี้เป็นหนังจริงนะครับเป็นโครงกระดูกจริงๆแล้วก็จะมีพวกตุ๊กตา อันนี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นงานโลหะนะครับอันนี้จากจำชื่อไม่ได้แล้วจากเรื่องแจ็คสเปโร่นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพแบบ ออกแนวสามมิติ มี The Mummy Return เนี่ยเป็นแบบแนวการ์ตูนกับภาพยนตร์นะครับที่นี่ มีแบบ อุ้ย ซากจระเข้อันนี้ของจริงนะครับ แล้วก็จะมีพวกรูปภาพสามมิติที่แบบเราไปถ่ายรูปด้วยได้นะครับจริงๆก็เป็นที่ที่แบบถ้าไม่รู้จะไปไหนนะครับแวะหน่อยก็ดีแต่ผมคิดว่าแวะสักครั้งก็ดีนะฮะเราจะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าบัตรค่าเข้ามันก็ไม่ได้แพงนะฮะ ส่วนถ้าชอบก็มาแวะต่อถ้าไม่ชอบก็วันหน้าก็จะได้ไม่ต้องมานะครับ อ๋อนี่พระพุทธรูปสร้างจากน็อตนะครับ เอาน็อตมาเชื่อมกัน แล้วก็ใช้เหล็ก อันนี้สวยด้วยนะครับ สวยแล้วก็ create มาก นี่ก็จะเป็นอีก แนวแบบ ลงถ่ายนิดหน่อย อ๋อนี่มันเป็นแบนๆกุ้ง
อืมนั้นสำหรับถ่ายรูปไหมคะ
ครับ
ชักกี้ <chuckles> ชักกี้โควิด <chuckles>
ตรงผนังนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ซึ่งผมก็มีถ่ายไว้นิดหน่อยเหมือนกันนะฮะ แต่มาดูมันคล้ายๆโรงถ่ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อลังการมากนะฮะ มีแบบย้อนยุคนิดหน่อย ก็สาวๆน่าจะชอบนะครับจุดนี้ ตอนนี้นะครับ เราแวะมาที่ ถ้ำสีฟ้านะครับ ก็ตรงนี้จริงๆก็เป็นสำนักสงฆ์ ที่ มีมานานแล้วนะครับถ้ำก็อยู่ใน วัด นะฮะ ริมถนนเลยมีถนนตัดมานะครับ ตรงนี้ซึ่งจริงๆ ตัวหินเนี่ยมันก็ ออกฟ้านิดหน่อยนะครับถ้ามองจากภายนอกแต่ว่าที่มันเป็นสีฟ้าจริงๆมันจะมาจากเรื่องของ white balance นะฮะของกล้องแต่ว่า โอ้มีต้นคล้ายๆต้นกระบากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ไปดูข้างในกัน
มีรังผึ้งเยอะมากเลยค่ะ ระวังผึ้งต่อย
นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างใน ใส่แว่นเดินแล้วจะ คว่ำเอา ครับ ถ้ำสีฟ้าเนี่ยไม่ได้ลึกมากนะครับเดินง่ายๆไม่ลำบากเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้แวะมานะครับมาถ่ายรูปแล้วก็มาดูด้วยตาสักครั้งหนึ่งสีฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันเกิดจากหินมันออกฟ้านิดๆนะครับแต่ว่ามันหลักๆมาจากเรื่อง white balance ของกล้องนะครับซึ่งถ้าเราปรับในช่วง ปรับเป็น daylight แล้วแสงที่มามันเป็นแสง skylight มันก็จะดูฟ้านะครับหรือว่าเราปรับ white balance ให้มันสมดุลกับทังสเตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงแสงสีขาวเข้ามามันจะกลายเป็นสีฟ้าอันนี้เรื่องเทคนิคการถ่ายรูปนะครับไม่มีอะไรแต่ตัวถ้ำเองอ่ะมันออกฟ้านิดๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวถ้ำก็ไม่มีอะไรอันตรายนะครับเดินไปได้ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้อย่างแรกมันเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็มีไฟตลอดทางแล้วทางเดินมันก็เรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับแต่ว่าอย่าไปแกะไปทำลายไปสลักผนังถ้ำนะครับอันนี้ขอเลยเพราะว่ามันพวกถ้ำลักษณะนี้เนี่ยมันฟื้นตัวไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะทำเราต้องเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังดูนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทางวัดทางสถานที่แบบเก็บงานให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ เวลาเห็นสายท่อสายอะไรพวกนี้ปรับมันก็เสียธรรมชาติไปอยู่พอสมควร ครับนี่ก็คือบริเวณถ้ำสีฟ้า อันนี้สุดถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยมา ก็เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ ถ่ายรูปที่ถ้ำสีฟ้านะครับขาตั้งกล้องต้องมีนะครับ เพราะว่าต้องใช้ ISO ต่ำนะฮะ แล้วก็ใส่กดชัตเตอร์ต้องมีอย่าเปลือยเปล่านะครับ ติดไฟฉายมาด้วย นี้เวลาถ่ายก็ วันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะมากนะครับ มาวันธรรมดาจะสะดวกกว่า แล้วก็ถ้าอยากถ่ายให้แสงมันเป็นสีฟ้าๆเนี่ย อาจจะต้องมาช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ มันน่าจะได้ฟ้าและยิ่งถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยยิ่งผนังยิ่งสีฟ้าใหญ่เลยนะครับ มีมุมสวยๆอยู่ประมาณ 4-5 มุมเหมือนกัน ผมว่าเดี๋ยววันหน้าจะไปถ่ายอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูด้านในถ้ำกันนิดนึงนะครับนี่ อันนี้ก็มันลักษณะมันจะเป็นหินแบบ หินดินดานนะครับ มันก็จะเป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆแบบหินแม่น้ำอะครับแถวนี้น่าจะเคยเป็นลำธารหรือเป็นแม่น้ำแล้วมีโคลนไหลมานะครับ แล้วก็ถูกกัดเซาะลงไป คล้ายๆกับที่นู่นเลยที่อเมริกา นะฮะนะครับ ก็จะเป็นโพรงขึ้นมาถ้ำไม่ใหญ่มากนะครับ นั่นนะแต่ว่ามันมีร่องรอยของการพ่นสีเล็กน้อย <laughs> นะครับ มันเหมือนมัน ไม่รู้มันพ่นสีหรือมันไม่พ่น มันดูแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้พ่นก็ได้นะทีหลัง นะครับ นี่อันนี้ก็คือด้านหน้า ของถ้ำนะฮะ ตรงนี้ก็มุดเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เข้าตรงด้านหน้า ผมว่ามันพ่นสี
ไม่พ่น เพราะว่าเมื่อกี้ลองส่องข้างในมันมีตรงเนี้ยไม่ได้พ่นแต่บางจุดมันมี
มันมีเหมือนรอยสี
สีแต้ม แค่นั้นแต่ว่าตัวหินเนี่ย
สงสัยมีใครไปนั่นไปสลักชื่ออะไรบ้างไม่รู้
เออหรือเปล่าเขาก็เลยลบหรือเปล่า
เขาก็เลยลบหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย
นะครับ
อันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเป็นเอาสีมาแต้ม สีน้ำมันด้วยเพราะว่าจับแล้วมันลื่นๆนะคะเออแต่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ใครไปทำอะไร
เป็นสีหินจริง เออ
นะครับหินมันออกฟ้าๆนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าฟ้าก็แสดงว่ามี copper sulfate
ฟ้าฟ้าเทา
ใช่ก็ฟ้าๆเทาๆนะครับตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันมาเดี๋ยวให้เห็นด้านบนนิดนึง
ๆตรงนี้เป็น
มีค้างคาวนิดหน่อย
ตรงนี้เป็นหินย้อยมันจะเป็น เออ เขาเรียกอะไรคะเกล็ดเกล็ดอะ
หินงอกหินย้อย
เป็นวิ่งวิ่งวิ่ง
มีเกล็ดไอ้นั่นน่ะไอ้เขา เรียกอะไรนะเป็นผลึกอะฮะ นี่นะแคลเซียม
วิบวับวิบวับ
ฮะ โอเคก็สวยอยู่นะครับที่นี่แวะเข้ามาได้ครับถ้าไม่ใหญ่ ถ่ายรูปได้อยู่
ทำไม่มีกลิ่นที่นี่เพราะว่ามันมีช่องลมระบาย มีค้างคาวแต่ว่าไม่ได้เยอะ
ไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาว
ปกติถ้าเข้าถ้ำนี่มันจะเหม็นมากอันนี้ถือว่ากลิ่น
ถือว่าโอเค
ใช่สะอาด
นะ มาดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ
เพราะมัน
นี่ก็
มีช่องลมเยอะไงคะ
ใช่
ลมมันระบาย
ลมโฟลว์ตลอด แต่ว่าถือว่าเป็นถ้ำที่รักษาความสะอาดได้ดีมากนะครับ นี้ก็มี พระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์เป็นแบบพม่านะครับ ศิลปะพม่า นะ สวยอยู่ครับเดี๋ยวเราต้องไปบริจาค กันสักหน่อย ช่วยค่าไฟ นี่ก็องค์พระก็มีน้ำหยดๆมาบ้างนิดหน่อยนะครับ อ๋อ ก็แนะนำนะครับ มาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่ง เป็นอย่างน้อย เดี๋ยวน่าจะมีคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ตัวนี้ก็สวยนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับตอนนี้บ่าย 3แล้วเราต้องเดินทางอีกไกลเลยน่าจะถึง6 โมงพอดี พระอาทิตย์ตกพอดี ครับ หลังจากเสร็จจากถ้ำนะครับพี่โกก็แวะไปอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับทริปนี้ก็จบด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพแล้วก็ได้ภาพกลับมานะครับอาจจะยังไม่ถูกใจ ทั้งหมดนะครับไว้ไปใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็ได้ภาพได้งานกลับมา เดี๋ยวทริปหน้านะครับพี่โก้จะพาไปเที่ยวทริปที่สนุกที่สุดของปีเลยนะครับ เที่ยวเกือบเดือนหนึ่งพี่โก้ไปที่ทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมิทุ่งแสลงหลวง บึงกาฬนะครับเที่ยวกับทั้งจังหวัดขึ้นภูลังกาขึ้นแบบโอ้โหไปทุกที่เลยแล้วก็ที่นครพนมนะครับเป็นทริปที่สนุกมากแล้วก็ใช้เวลานานมากเที่ยวแบบไม่กลับบ้านเลยนะครับไปรอฝนรอหมอกรอทุกอย่างทำกับข้าวกินแคมปิ้งแบบ ครบรสมากๆเดี๋ยวเจอกันนะครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์360ท่องเที่ยวกับพี่โกนะครับ